นี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าร่วมกับ บริษัท baankooboon Creation จำกัด เสนอรายการ ธรรมะคู่บุญ
สวัสดีค่ะ พบกับฝนและรายการธรรมะคู่บุญ เป็นประจำทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ รับรองว่าในวันนี้จะมีเรื่องราวดีๆ มีธรรมะ มีข้อคิดที่จะมาสอนใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะในช่วงแรกแบบนี้นะคะ ช่วงธรรมะเพื่อนใจค่ะ
ท่านผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย วันนี้รายการธรรมะคู่บุญก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง ก็จะได้นำหลักธรรมคำสอนจากศูนย์ศึกษาและปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนานาชาติ ของวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์กรุงเทพมหานคร มาพูดคุยอธิบายขยายความให้กับท่านผู้ชม ที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ได้รับชมแล้วก็รับฟังกัน เพื่อจะได้สามารถนำไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ปรับใช้กับการทำงานและการดำเนินชีวิตของเรา สำหรับวันนี้ก็จะได้นำในเรื่องของการพัฒนาสติมาพูดคุยให้ท่านทั้งหลายได้รับฟัง พูดถึงสตินั้นเนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วเราแต่ละคนเนี่ยก็มีสติอยู่กับตัว สติก็คือความระลึกได้รู้ตัวก่อนที่เราจะพูดก่อนที่เราจะทำ เพียงแต่ว่าหลายๆท่านนั้นมีสติไม่มากพอ ผลจากการที่เรามีสติไม่มากพอเนี่ยก็เลยทำให้หลายท่านเนี่ยพูดไม่ทันคิดแล้วก็ทำอะไรไปโดยไม่ทันคิด จะเห็นได้ว่าหลายครั้งพูดออกไปแล้วหรือทำลงไปแล้วเนี่ยจึงค่อยคิดได้ สติถึงกลับมา ซึ่งเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยผลเสียก็เกิดขึ้น ดังนั้นจึงอยากให้ท่านทั้งหลายคิดก่อนพูดทุกครั้งแล้วก็คิดก่อนทำทุกครั้ง แล้วสิ่งที่เราพูดออกไปสิ่งที่เราทำลงไปเนี่ยจะไม่นำความผิดพลาดเสียหายมาสู่ชีวิตของเรา สติก็คือความระลึกได้ในทางพระพุทธศาสนานั้นพระพุทธเจ้าวางหลักของการพัฒนาสติไว้เรียกว่าสติปัฏฐาน ซึ่งรูปแบบในการฝึกหัดพัฒนาสตินั้นเนี่ยต้องบอกว่าง่าย หรือเราจะเรียกอีกแนวหนึ่งว่าการเจริญวิปัสสนากรรมฐานก็ได้ การฝึกพัฒนาจิตหรือการเจริญจิตตภาวนาก็ได้ การเจริญจิตตภาวนาก็คือทำให้จิตของเราเจริญ หรือทำให้จิตของเราพัฒนานั่นเอง เมื่อจิตใจของใครเจริญแล้วเนี่ยมีสติมากพอดีพอ คนคนนั้นจะไม่พูดสิ่งที่ไม่ควรพูด แล้วก็ไม่ทำสิ่งที่ไม่ควรทำ ซึ่งตรงนี้แหละจะทำให้เรานั้นพูดเฉพาะสิ่งที่ควร แล้วก็ทำเฉพาะสิ่งที่ควร พูดถึงรูปแบบในการฝึกก็คือให้เรามีสติอยู่กับกาย อยู่กับเวทนา อยู่กับธรรม ที่เราเรียกสั้นๆว่ากาย เวทนา จิต แล้วก็ธรรม โดยอาศัยอิริยาบถหลักที่มนุษย์เราทำกันทุกวัน นั่นก็คือการยืน การเดิน การนั่ง แล้วก็การนอน ซึ่งถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ย อิริยาบถเหล่านี้เราทำกันทุกวัน คุ้นเคยเป็นอย่างดี เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราขาดไปก็คือขาดสติในการกำกับ ขาดสติในการกำหนดรู้เวลาที่เราพูด หรือเวลาที่เราทำ ในอิริยาบถหลักทั้งสี่ประการนี้ ดังนั้นที่บอกว่าง่ายก็เพราะว่าเพียงแค่เราเพิ่มสติในการคอยกำกับเวลาที่เราพูดเวลาที่เราทำเนี่ย ก็จะไม่ทำให้คำพูดที่เราพูดออกไปนั้นก่อให้เกิดความเสียหายต่อใคร เมื่อไม่มีการเสียหายเนี่ยการกระทบกระทั่งกันก็ไม่เกิดขึ้น ปัจจุบันนี้จะเห็นได้ว่าหลายคนนั้นพูดไม่คิด เมื่อมีการพูดไม่คิดเนี่ยเท่ากับพ่นพิษใส่คนอื่น ดังนั้นจึงอยากให้ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้เนี่ย เวลาจะทำอะไรก็ตาม พยายามมีสติ รู้ตัวอยู่ตลอดเวลา ก่อนพูดทุกครั้งก็ต้องมีสติว่าสิ่งที่เราจะพูดนั้นดีหรือไม่ดี มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ อะไรก็ตามถึงจะเป็นเรื่องจริง ถ้าพูดไปแล้วไม่ก่อให้เกิดประโยชน์กับใครก็ไม่ควรพูด และเมื่อเราจะกระทำอะไรก็ตาม ให้พิจารณาดูว่าสิ่งที่เราจะทำนั้นดีหรือไม่ดี มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ ถ้าไม่ก่อประโยชน์ให้เกิดกับใครก็อย่าไปทำ ถ้าเรามีสติอย่างนี้ตลอดเวลาเนี่ย อะไรที่ไม่ควรเราก็จะไม่พูด อะไรที่ไม่ควรเราก็จะไม่ทำ และเมื่อเราไม่พูดสิ่งที่ไม่ควรพูด ไม่ทำสิ่งที่ไม่ควรทำ ก็จะไม่นำความเสียหายมาสู่ชีวิตของเรา ดังนั้นอยากให้ท่านทั้งหลายเนี่ยมีสติตลอดเวลาในการยืนเดินนั่งนอน ถ้าเราทำอะไรแบบมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลา จะทำให้สติของท่านทั้งหลายนั้นเพิ่มพูนขึ้น เมื่อเรามีสติเพิ่มพูนแล้ว สตินั้นแหละจะเป็นเกราะคอยคุ้มครองป้องกันเรา จะเห็นได้ว่าสตินั้นฝึกง่ายๆ เราสามารถพัฒนาจิตพัฒนาสติของเราได้ตลอดเวลา และโดยรูปแบบก็ไม่ยากอะไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้น ต้องถือว่าเหมาะกับวิถีชีวิตคนเมือง เพราะเรายังต้องเกี่ยวข้องกับผู้คนมากหน้าหลายตา ถ้าเราเกี่ยวข้องกันอย่างมีสติ การเกี่ยวข้องนั้นก็ไม่ก่อให้เกิดความเสียหาย แต่ถ้าเราเกี่ยวข้องกันอย่างไม่มีสติอาจจะเกิดการกระทบกระทั่งกัน ทำให้เกิดความเสียหายตามมา เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านหาโอกาสมาฝึกหัดพัฒนาสติของตนเอง จะมาที่ศูนย์วิปัสสนานานาชาติของวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์กรุงเทพมหานครก็ได้ หรือไปตรงไหนที่สะดวกก็พยายามทำ เพราะการฝึกเจริญสตินั้นสามารถทำได้ทุกที่นะ อยู่ที่บ้านเราก็ทำได้ ที่ทำงานก็ทำได้ และเมื่อเราทำบ่อยๆแล้วเนี่ย เมื่อสติของเราเจริญแล้ว สตินั้นก็จะเป็นเกราะคอยคุ้มครองป้องกันเรา และที่สำคัญคนที่มีสติจะไม่พูดสิ่งที่ไม่ควรพูด ไม่ทำสิ่งที่ไม่ควรทำ
ธรรมะคู่บุญ
มุมใดที่มีแสง อีกมุมหนึ่งก็จะมีเงาเช่นกัน ที่ใดมีคนชื่นชอบเรา ก็จะมีคนนินทาเราเช่นกันค่ะ จะเห็นได้ว่ามนุษย์เรานั้นมีทั้งคนรักและมีคนเกลียด อยู่ที่ว่าเราจะเก็บสิ่งเหล่านั้นมาให้เกิดทุกข์หรือเปล่าเท่านั้นเองค่ะ ส่วนช่วงนี้ตามรอยธรรมจะมีอะไรน่าสนใจบ้างติดตามชมค่ะ
ท่านผู้รับชมรับฟังในรายการทางทีวีทุกๆท่าน วันนี้ทางวัดสระแก้ว ตำบลบางเสด็จ อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง ได้ปรารภในการจัดงานบูรพาจารย์ ก็คือบูชาครูบาอาจารย์หรือเจ้าอาวาสในอดีต ตั้งแต่อุปชายะหลวงปู่ตาย แล้วก็หลวงปู่ฉบับ หลวงพ่อไพฑูรย์ ทั้งสามท่านนี้ถือว่ามีคุณูปการต่อวัดสระแก้วอันยิ่งใหญ่ แล้วก็ยังมีบูรพาจารย์ก่อนนี้อีกหลายองค์ด้วยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อฉบับกับหลวงพ่อไพฑูรย์ หลวงพ่อฉบับนั้นได้เป็นต้นแบบในการเลี้ยงเด็กกำพร้ายากจนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า และหลวงพ่อฉบับในยุคนั้นมีแต่เด็กผู้ชายยังไม่มีโรงเรียน อาบน้ำท่าน้ำล้างถาดถ้วยโถโอจานที่ท่าน้ำเพราะติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วเด็กในสมัยหลวงพ่อฉบับนั้นมีถึงมากสุดถึง สองพันห้าร้อย คน แต่ผู้ชายทางนั้น แล้วก็หลวงพ่อมรณภาพเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ท่านอายุได้ เจ็ดสิบ ปีเต็มย่าง เจ็ดสิบเอ็ด ปี ฉะนั้นถ้านับตอนนี้ท่านมรณภาพไปแล้วได้ยี่สิบเจ็ดปี ก็ถือว่านาน ทางวัดสระแก้วก็ได้สืบสานต่อได้จัดงานบูรพาจารย์ทุกปีเป็นประจำเพราะรำลึกถึง พระคุณของท่าน เพราะมีหลวงพ่อฉบับจึงได้มีวัดสระแก้วทุกวันนี้ มาในยุคของตัวอาตมาภาพ คือด็อกเตอร์พระมหาไพเราะ ทิตะศรีโลผู้รับใบอนุญาตเจ้าคณะอำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง ก็ได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อสืบสาน ประเพณีวัฒนธรรม ต้นแบบของหลวงพ่อฉบับและหลวงพ่อไพฑูรย์ บางสิ่งบางอย่างที่ดีก็คงเอาไว้ ส่วนอะไรที่ ไม่เหมาะสมกับยุคสมัยก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น ฉะนั้นทุกครั้งที่จัดงานก็จะมีศิษย์เก่า ทั่วทั้งประเทศ ที่จบจากที่นี่บางคนก็จบมป หก บ้างบางคนก็จบม สาม บางคนก็จบม หก หรือมัธยมปีที่หก ก็ไปทำงานกันทั่วประเทศก็จะกลับมา ร่วมจิตร่วมใจกันจัดงาน ในวันที่เจ็ดตุลาคมทุกๆปี และทำให้งานนี้ยิ่งใหญ่คึกคัก แล้วก็มั่งคั่งมั่นคง จีรังยั่งยืน และต่อต่อไป ทีนี้มาพูดถึงในยุคนี้ เด็กมีการศึกษาเจริญก้าวหน้า เรามี ครูมากมายโดยเฉพาะครูภาษาอังกฤษ สั่งได้เชิญมาจากประเทศฟิลิปปินส์สามคนจากประเทศจีนสามคนจากอินเดียหนึ่งคนได้มาสอนภาษาอังกฤษภาษาจีน นั้นเด็กของเราม สาม ม สี่ ม ห้า ม หก จึงพูดภาษาอังกฤษได้พูดภาษาจีนกลางได้ และทุกปีเด็กจะสอบเข้ามหาลัยได้ทุกๆมหาวิทยาลัยสอบได้หมดทุกคน นี่คือเราพูดถึงความเก่งของโรงเรียนของเราฉะนั้นนี่เป็นความภาคภูมิใจก็ต้องขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านที่ให้ความอุดหนุนทั่วทั้งประเทศมาจากเหนือจดใต้โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร รอบๆกรุงเทพมหานครมาหมด อาตมาดีใจที่ท่านได้นำข้าวสารอาหารแห้งของกินของใช้เสื้อผ้าอาภรณ์ท่อนสบาย มามอบให้ ทุกวันทุกทุกวันมากบ้างน้อยบ้างถือว่าท่านมีน้ำใจหยิบยื่นเป็นการต่ออายุให้กับเด็กที่ด้อยโอกาสให้เขามีโอกาสต่ออายุให้กับนักเรียนเขาได้เรียนสูงสูงยิ่งขึ้นต้องขออนุโมทนา และวันนี้เป็นวันจัดงานวันบูรพาจารย์ รวมญาติโยมศิษย์เก่า รวมญาติโยมชาวตำบลบางเสด็จชาวอำเภอป่าโมก และรวบรวมครูบาอาจารย์ทั้งสามโรงเรียนและที่ไปอยู่ในที่อื่น วันนี้มาพร้อมหน้าพร้อมตากัน กิจกรรมก็เริ่มตั้งแต่เช้ามีการแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน หลังจากนั้นก็มีการสวดพระพุทธมนต์ หลังจากนั้นก็มีการ ร่ายรำของสามโรงเรียนเพื่อถวายแด่ บูรพาจารย์ แล้วก็พระคุณเจ้าก็ ฉันเพลหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็รับพรก็กลับบ้านกันตามสมควรเหมาะสมกับเวลาขออนุโมทนากับท่านผู้อุปการะคุณอีกครั้งหนึ่งที่ท่านได้ช่วยเหลือวัดสระแก้ว ขอให้ท่านได้ช่วยต่อไปเพื่อให้เด็กของเราได้มีอนาคตช่วยเหลือตัวเองได้ครอบครัวได้สังคมประเทศชาติได้ไม่เป็นพิษภัยต่อสังคมเป็นคนดีของสังคมสืบต่อไปขออนุโมทนาให้ทุกท่านที่ได้มาช่วยเหลือเกื้อกูลเด็กกำพร้ายากจนที่วัดสระแก้วขอให้ท่านคลาดแคล้วจากทุกโศกโรคภัยมีกินมีใช้ทุกภพทุกชาติร่ำรวยทุกภพทุกชาติมีสติปัญญาดีทุกภพทุกชาติมีสุขภาพแข็งแรงทุกภพทุกชาติ บุญกุศลที่ทุกท่าน ได้มาช่วยเหลือเกื้อกูลวัดสระแก้วขอให้ท่านอย่าเจ็บอย่าจนอย่าเจ๊งร่ำรวยสวยนานๆแก่ช้าๆอายุยืนโดยทั่วกันขอเจริญพร
ธรรมะคู่บุญ
ในทางพระพุทธศาสนา มีเพียงผู้ที่เกิดเป็นมนุษย์เท่านั้นที่จะมีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลทำความดีเพื่อให้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนะคะ การทำบุญมีด้วยกันอยู่หลายวิธีค่ะ อย่างวันนี้ก็มีมาบอกเช่นเดียวกันนะคะ ในช่วงเสียงธรรมจากมหายานค่ะ
อมิตาพุทธ ญาติโยมทุกผู้ชมทุกท่าน เสียงธรรมจากมหายานวันนี้วาระพิเศษ ที่จะบอกกล่าวทุกท่านให้ได้รับทราบว่า ยี่สิบแปดธันวาปีห้าแปดปีนี้นะ อย่าลืมนะโยมนะ ซึ่งเป็นวันดีวันคล้ายวันเ, เสด็จเสลิงสวรรค์ราชสมบัติครองราชย์ของพระเจ้าตากสินมหาราช วันนั้นเนี่ยถือว่าเป็นวันพระเจ้าตากสินมหาราช และโดยเฉพาะพี่น้องคนไทยเชื้อสายจีน แล้วก็พี่น้องคนไทยที่มีความเคารพนับถือในองค์พระแม่อวโลกิเตศวรกวนอิม ซึ่งถือว่าเป็นพระมหาโพธิสัตว์เจ้าที่ปรารถนาที่จะช่วยเหลือผู้คนทั้งหลายให้พ้นทุกข์ ให้ข้ามพ้น วัฏสงสาร นะฮะ โดยมหาปณิธานของพระองค์ที่จะปลดเปลื้องทุกข์ให้กับสรรพสัตว์แล้วก็ขนเรือสรรพสัตว์เนี่ยเข้าสู่กระแสธรรมของพระพุทธองค์ ปณิธานที่มุ่งมั่นเนี่ยทำให้เกิด คำว่ากวงอิมคำว่าเกิดคำว่าคนไทยอาจจะเรียกว่ากวนอิม นะกวงอิมหรือกวนอิม หรืออวโลกิเตศวร มหาโพธิสัตว์ก็คือพระองค์เดียวกันทั้งนั้น ก็คือพระแม่ มหาโพธิสัตว์ผู้ปรารถนาที่จะช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลาย ก็ ตามมหาปณิธานและตามคตินั้นคือว่า ถ้าจะไปเกิดในภพภูมิไหนนะก็จะแปลงเป็นเพศ แห่งภพภูมินั้นๆแล้วก็จะเป็นผู้นำ นะหากแม้จะมาเกิดเป็นมนุษย์นะก็จะอวตารเป็น ผู้มีอำนาจมีบุญญาธิการใหญ่ในโลกมนุษย์เพื่อที่จะเป็นผู้นำบุญให้กับผู้คนทุกท่าน ได้มีที่พึ่งนะฮะ วัดธรรมปัญญารามบางม่วงเนี่ยเราก็ศรัทธาในองค์พระแม่กวงอิมนี้มาก ก็อยากจะเอาบารมีขององค์พระแม่กวนอิมเนี่ยมาช่วยเหลือผู้คนให้เป็นรูปธรรม เพราะว่าส่วนมากเนี่ยเราก็จะได้ยินแต่ว่าไปไหว้ขอพรใช่ไหม แต่แค่แค่ขอพรอันนั้นก็ได้แค่ส่วนตัวนะ แต่ถ้าเราสร้างมรดกทางวัฒนธรรมเนี่ยเป็นศูนย์รวมเนี่ยจะได้ในส่วนรวม เพราะฉะนั้นโค้งสุดท้ายและจากวันนี้ไปจนกระทั่งถึง ยี่สิบแปด ธันวานะ อาตมาภาพเองจะ เอ่อขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันสร้างมรดก <coughs> ทางวัฒนธรรมแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนชิ้นนี้ ซึ่งนั่นก็คือองค์พระแม่กวนอิมปางเสวยสุข หรือเรียกสั้นๆว่าปางนอน นะฮะเป็นปางที่ สื่อสัญลักษณ์แห่งความสุข ญาติโยมในสี่อิริยาบถยืนเดินนั่งและนอนเนี่ยโยมว่าอิริยาบถไหนที่สบายที่สุดอ่ะ อันนี้อันนี้คือง่ายที่สุดแล้วนะให้คิดง่ายๆ อิริยาบถนอนเป็นอิริยาบถที่นานที่สุด แล้วก็ทุกคนเวลาเหนื่อยจากสามอิริยาบถก็ต้องในท้ายที่สุดก็ต้องนอน นะฮะ ไม่ว่าเด็กไม่ว่าหนุ่มวัยรุ่นหรือว่า เฒ่าชราแก่ชราเหมือนกันหมดเลยพระสงฆ์องค์เจ้าญาติโยมทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยในคติตรงนี้ อยากจะบอกกล่าวทุกท่านให้ได้รับทราบว่า งานมรดกชิ้นนี้เนี่ย ญาติโยมท่านใดที่รับชมอยู่ณขณะนี้อาตมาถือว่า เป็นบุญวาสนา ที่เรานั้นได้มาร่วมสร้างองค์พระแม่กวนอิม องค์นี้มีทั้งหมดสามสิบสองชิ้นส่วน การหล่อคราวนี้เป็นการหล่อ ปิดโครงการก็คือสิบหกชิ้นส่วน นะก็ส่วนสำคัญก็คือหล่อส่วนพระพักตร์ แล้วก็พระวรกายก็คือใบหน้ากับร่างกาย นะใบหน้ากับร่างกาย ส่วนอื่นเขาหล่อไปแล้วหล่อคราวนี้ ครั้งปิดโครงการแล้วก็จบ โครงการ ญาติโยมทุกท่าน อย่าลืมกันแล้วกัน หาโอกาสที่โยมจะได้ทำแบบนี้ อาตมาว่าก็ไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายเลย เพราะว่า คิดดูแล้วว่าสิ่งปลูกสร้างในเมืองไทยก็หลายอย่าง แต่ สิ่งปลูกสร้างของทางพระพุทธศาสนามหายานในเมืองไทยของเราเนี่ย องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมอันนี้เป็น เป็นสิ่งปลูกสร้างหลักๆนะ ที่ศรัทธาในองค์พระแม่เนี่ยเขาจะนิยมสร้างกัน เพราะเขาถือว่าสร้างแล้วจะได้รับบารมีจากองค์ท่านคุ้มครอง อืม คุณธรรมของพระองค์นั้นก็คือเมตตาแล้วก็กรุณา นะแต่เราอาจจะสงสงสารแค่คนอยู่เพียงไม่กี่คน แต่มหาปณิธานองค์พระแม่กวนอิมนั้นสงสารมวลมนุษยชาติ เราก็เป็นหนึ่ง ในนั้นที่เราจะได้รับพรจากองค์พระแม่กวนอิม อย่าพลาดและอย่าตกขบวนนะ สิ้นปีนี้เท่านั้นโยม ยี่สิบแปดธันวาวันหล่อเขียนไว้เลยนะธันวานะ ยี่สิบแปดธันวาคมห้าวัน หล่อห้าวัน โยมจะมาทันวันใดวันหนึ่งก็ได้ในห้าวันเนี่ย แต่ที่แน่ๆถ้ามาไม่ทัน ก็ฝากทางวัด ทำไว้ก่อนอย่าให้ตกขบวน ถ้าตกขบวนแล้วโยมจะเสียดาย เพราะว่ามรดกชิ้นนี้ต่อไปศรัทธาของผู้คนจะหลั่งไหลมากราบแล้วก็มาปฏิบัติธรรมที่นี่ เพราะอธิษฐานจิตองค์พระแม่ช่วยเหลือผู้คน โยมอย่าพลาดนะ ขาดทองเหลืองอยู่ก็ไม่กี่ตัน วันนี้เนี่ยใครที่จะมารับ ช่วยองค์พระแม่กวนอิมมากน้อยเท่าไหร่นั้น อยู่ที่ศรัทธาของท่าน ถ้าจะเป็นหลักนะฮะสักร้อยตันขออภัยสักร้อยโล นะร้อยโล เอ่อสักร้อยโลนะโยมนะร้อยโลก็สองหมื่น เอออันนี้โยมสามารถที่จะ ติดต่อกับทางวัดที่ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง หก เก้า แล้วก็ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ สาม หก เจ็ด แปด แปด ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ สาม หก เจ็ด แปด แปด ตามที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอ ในขณะนี้ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขขอองค์พระแม่กวนอิม ที่ท่านปรารถนาที่จะฉุดช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นทุกข์ ขอจงช่วยเหลือท่านทุกคน ให้อายุมั่นขวัญยืนกวงอิมหุกโจ้ป๋อเพ่งอัง
ธรรมะคู่บุญ
มาถึงในช่วงเช้านี้มีบุญมาบอกค่ะ ในวันนี้อยากเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ ไปร่วมบุญสร้างกุศลพร้อมๆกัน การทำบุญ รักษาศีล บำเพ็ญเพียรภาวนา จะสามารถทำให้ใจของเรานั้นมีบุญไปหล่อเลี้ยง โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปพึ่งพิงวัตถุใดๆเลยล่ะค่ะ
ขอเจริญพร ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่ชมรายการ คู่บุญอยู่ในขณะนี้ นี่ก็เป็นวันอาทิตย์ ที่สิบเอ็ด ตุลาคม พรุ่งนี้ท่าน เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของชาวไทย เรียกเป็นวันศาสตร์ไทย วันศาสตร์ไทยก็ต้องเป็นวันแรม สิบห้าค่ำ เดือนสิบแล้วเป็นวันสิ้นเดือนสิบพรุ่งนี้เป็นวันศาสตร์ไทย เราก็นิยมทำบุญกัน ทำบุญเพื่ออะไร ทำบุญเพื่ออุทิศกุศล ให้กับบุพการีชน ทำบุญให้อุทิศกุศลให้แก่เปตชนผู้ผู้ล่วงลับไปแล้ว สู่ยังโลกเบื้องหน้า เปตาชนหรือบุพการีชนที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ย ท่านต้องการสิ่งเดียวก็คือบุญ บุญที่ท่านทั้งหลายตั้งใจบำเพ็ญให้เป็นไปอุทิศกุศลให้กับท่านเนี่ยจะได้ แล้วก็เป็นข้อนิยมกันเป็นอย่างยิ่งต้องทำวันศาสตร์ไทย วันศาสตร์ก็หมายว่าหนึ่งปีมีสิบสองเดือน พรุ่งนี้ผ่านพ้นมาเป็นเดือนที่หกแปลว่าครึ่งหรือกึ่งหนึ่ง ครึ่งของปีมาแม่แล้วท่าน จากนี้ไปอีกหกเดือน ก็จะไปตรงเทศกาลการมหา พรรษาอาการมหาสงกรานต์ก็ไปตรงวันที่สิบสามเมษายน สิบสี่ สิบห้าเมษายน ก็อีกหกเดือนจะถึงสงกรานต์นี่มาครึ่งหนึ่งเรียกว่าศาสตร์ไทย วันศาสตร์ไทยเรานิยมอาหารอย่างหนึ่งก็เรียกว่าขนมกายศาสตร์ ขนมกายศาสตร์ทำจากของแห้งๆเช่นถั่วเช่นงาเช่นข้าวตอก ท่านทั้งหลายทำไมสามารถจะรวมกันเป็นเกาะ รวมกันเป็นก้อนได้ ฉันใด คนก็เช่นเดียวกัน ถ้าอยู่ด้วยความสมัครสมานสามัคคีกันสมานฉันท์กัน ก็จะเกิดความสุขสันติสุขเกิดจากความสามัคคีกัน ดังพุทธภาษิตว่าสุขาสังสาสามัคคี ความพร้อมเพรียงหมู่นะจะนำมาซึ่งความสุข สามัคคีจะเกิดได้ในหลักของมนุษย์นั้นมีหลักห้าประการด้วยกันคือหนึ่งมีอะไรให้บอกกัน สองมีอะไรให้ช่วยกัน สามมีอะไรให้แบ่งปันกัน สี่เจ็บป่วยไข้ดูแลกันและถึงที่สุดแล้วแต่การทำลายกันแล้วก็ไปร่วมงานกันนี่เป็นเหตุการเกิดความสมัครสมานสามัคคีห้าประการเอง ท่านสาธุทั้งหลายทั้งภาพได้เจริญพร เกี่ยวกับเรื่องวัดพระนอนล้าง ที่ตำบลตำบลสวนภูที่ตำบลของสวนภู อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยามา ตั้งแต่บวงสรวงขออนุญาตเทพเทวาฟ้าดินเมื่อสิบสามกันยายนเป็นต้นมา ก็มีประชาชนญาติโยมทั้งหลายทั้งใกล้และไกลทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศ ก็ไปเที่ยวนมัสการและไปเที่ยวชมกันเป็นจำนวนมาก ได้บริจาคทรัพย์ของท่านก็เป็นจำนวนมาก ขอให้ได้มีส่วนร่วมในการบูรณะปฏิสังขรณ์ เข้าหลักทำนองที่ว่า เมื่อหกร้อยปีที่แล้วไม่โอกาสได้สร้าง แต่วันนี้เรามีโอกาสได้ซ่อมโชคดีเป็นบุญเป็นวาสนาอย่างยิ่ง เสื้อผ้าพุทธรูปองค์นี้โยมก็เห็นแล้วว่าทรุดโทรมมาก นะทรุดโทรมมากบางทีเราพูดกันว่า ถ้าเป็นคนก็เหมือนคนโคม่านั่นเอง นะฉะนั้น การเจ็บป่วยแบบโคม่าอย่างนี้เนี่ยเรานิ่งนอนใจไม่ได้โยม จะนิ่งนอนใจเฉยปล่อยปละละเลยไม่ได้แล้ว ต้องช่วยกัน สนับสนุนทุนในการบูรณะปฏิสังขรณ์ให้ว่าฟื้นคืนกลับมาเหมือนเดิม เพื่อเป็นการถวายพระกุศลแก่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ท่านผู้ได้บูรณะไว้เมื่อสี่ร้อยปีที่แล้วนั้น แล้วก็สมัยที่ได้มาสร้างวัดใหญ่ชัยมงคลสร้างเจดีย์ใหญ่ชัยมงคลนั่นเอง แล้วมาซ่อมไว้เมื่อสี่ปีที่แล้ว วัดนี้ได้ทรุดโทรมลงแล้ว เราและท่านทั้งหลายได้มีส่วนในการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมา ให้มั่นคงสวยงามเป็นพุทธานุสติอย่างเดิม เป็นพุทธานุภาพอย่างเดิม มีอาคารคุม อย่างแน่นหนา กันแดดกันฝนกันลมกันร้อนได้อย่างดีเป็นบุญท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วญาติโยมที่เกิดวันพุธ ก็ดี นะผู้เกิดวันอังคารก็ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เกิดวันอังคารเกิดเป็นพระประจำวันเกิดของท่าน นะเป็นพระปางสยาปนอนเนี่ยต้องไปช่วยกัน ส่วนเกิดวันพุธนั่นหมายถึงเป็นการเสริมบุญนะแต่จะเป็นมิตรกันจะเป็นวันศุกร์ นะวันศุกร์วันอังคารมิตรกัน เอาละญาติโยมเกิดวันไหนก็ไปกันเถอะนะไปกันมีโอกาสผ่านไปยังจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดนี้อยู่หลังวัดใหญ่ชัยมงคล โยมจะมุ่งหน้าไปยังวัดพนัญเชิงเลี้ยวซ้าย แล้ววัดก็อยู่ขวามือลงไปประมาณสามร้อยเมตร ตอนนี้ก็มีป้ายมีธงเทียวติดเห็นชัดเลยโยม นะไปกัน ไปเห็นก่อนก่อนที่จะซ่อม เดี๋ยวกลางเดือนนี้ก็จะลงมือซ่อมแล้ว แต่ก็จะไม่เห็นของเดิมอาจเห็นในรูปถ่ายของเดิมไม่มี หลายคนโยมไปเห็นแล้วสลดใจสะเทือนใจ มีโยมมาจากบางแคมาบริจาคถึงห้าหมื่นบาท ร้องไห้อายุเก้าสิบกว่าดีใจมากเลย ว่าเห็นแล้วก็อยากจะได้ซ่อม เขาสร้างกันมาเยอะแล้วอยากจะมาญาติโยมทั้งหลาย ที่กายก็ขอเชิญเจริญพรไปกันนะที่จังหวัดพัทยาที่วัดพระนอน ตำบลคลองสวนภูขอเจริญพร
ก่อนจากกันไปวันนี้เราขออัญเชิญมงคล สามสิบแปด ประการ ซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้เป็นหลักคำสอนแก่พุทธศาสนิกชนทุกคนค่ะ วันนี้เป็นมงคลข้อที่ ยี่สิบ สำรวมจากการดื่มน้ำเมาค่ะ มงคลที่ ยี่สิบ สำรวมจากการดื่มน้ำเมา ไม้ขีดเพียงก้านเดียวอาจเผาผลาญเมืองทั้งเมืองให้มอดไหม้ไปได้ฉันใด น้ำเมาเพียงเล็กน้อยก็อาจทำลายทุกสิ่งทุกอย่างของเราได้ฉันนั้น ในมงคลข้อนี้สำรวมจากการดื่มน้ำเมาก็หมายถึงว่าการที่เราละสิ่งของมึนเมาต่างๆสิ่งของที่ให้โทษต่างๆค่ะการละเว้นสิ่งของเหล่านี้จะทำให้เราไม่ไปประพฤติในทางที่เสื่อมเสียด้วยนะคะกลับมาพบกับรายการธรรมะคู่บุญได้ใหม่ทุกเช้าวันอาทิตย์นะคะสำหรับวันนี้ฝนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ